นี่พูดถึงสามเดือนไตรมาสนี่พวกเราทำอะไรให้กับตัวเองที่ดีๆสุดโต่งหรือยัง เพราะวันนี้เป็นวันปาวารณาออกพรรษา นั่นถ้า เราไม่ได้อะไรเลยก็แสดงว่าพวกเราเกิดเป็นมนุษย์เสียชาติเกิด ปฏิบัติธรรมเสียเปล่า เหมือนกับลวงตัวเองลวงคนอื่นลวงโลกด้วย นั่น ลวงโลกด้วยหรือเรียกว่าโกหกตัวเองด้วยโกหกโลกโกหกสงสารด้วยนั่นโกหกพระพุทธเจ้าด้วยโกหกพระธรรมโกหกพระสงฆ์ด้วยโกหกครูบาอาจารย์ด้วยเอ้าบาปกรรมเสริมเพิ่มพูนไม่มีวันที่จะจบสิ้นนะนี่พิจารณาด้วยมันต้องละได้ ไม่สิ่งใดก็ต้องสิ่งหนึ่ง จึงจะไม่โกหกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่โกหกตัวเองไม่โกหกครูบาอาจารย์ไม่โกหกหมู่คณะพวกพ้องที่เพื่อปฏิบัติธรรม จึงจะสามารถสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ในสามเดือนไตรมาสแห่งบุญแห่งกุศล ไม่อย่างนั้น บุญกุศลก็ไม่เกิด มีแต่บาปอกุศลเพิ่มพูนพอกพูน วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลและหลวงปู่ก็พูดถึงสถานที่มหามงคลวัดป่าวิเศษชัยรามถ้าเป็นเหมือนที่ลูกพูดให้ฟังนี่โอ้หลวงปู่นี่สุดนะถ้าพูดถึงว่าเหมือนปลากะหรี่ได้น้ำ ภาคภูมิใจเราจะรักษาสถานที่มหามงคลนั้นให้ดีที่สุด จนถึงวาระสุดท้ายของเราวันนี้เป็นวันมหามงคลนะลูกวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ในปีนั้น โปรดเทวดาทรงมรรคทรงผล แม้โปรดเทวดามนุษย์ที่อยู่โลกมนุษย์ฟังก็ทรงมรรคทรงผล วันเปิดโลกธาตุ วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ เปิดกามภพรูปภพอรูปภพ เปิดทุกขติภูมิและสุคติภูมิให้เห็นกันดูที่มหามงคลขนาดไหน นั่นไม่มีสัตว์ตนใดเลยที่ไม่ปรารถนาเป็นโพธิญาณ สัตว์นรกทุกตนก็ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณ เทวดาก็ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณแม้นมนุษย์ผู้ที่ยังมีอาสวะอยู่ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นก็ปรารถนาเป็นโพธิญาณ ขณะนั้นนะนี่จึงถือว่าเป็นวันมหามงคล นั่นระลึกไปตั้งแต่วันอธิษฐานเข้าพรรษาจนถึงวันมหามงคลวันนี้ วันอธิษฐานเข้าพรรษาก็เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งสามเดือนไตรมาสเราสามารถสละบาปอกุศลออกจากจิตจากใจได้แค่ไหน นั่นวกเข้ามาดูใจของตัวเองเพียรพยายามถ้า ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดี นั่นตอนนี้ก็เพียรพยายามต่ออย่าเรียกว่าในพรรษานอกพรรษาเพียรพยายามเพื่อถอดถอนเปรตผีหรือบาปอกุศลในจิตในใจให้ได้ สร้างบุญกล้าสร้างกุศลให้ครอบอยู่ในดวงจิตดวงใจให้ได้ลูกก็จะสว่างไสวด้วยมหาบุญมหากุศลทำการใดๆทางโลกก็จะเจริญรุ่งเรืองแม้นอยู่ในทางธรรมก็จะเจริญรุ่งเรืองที่บอกว่าจะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมแม้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรืองในภพภูมิหรือในภพชาตินั้นๆต่อไปจนถึงวันเข้านี่